ไม่มีเวลาทำบุญ ให้กราบหมอน สวดบทนี้ก่อนนอน แค่หนึ่งนาที ศักดิ์สิทธิ์มาก ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ไม่มีเวลาทำบุญ ให้กราบหมอน สวดบทนี้ก่อนนอน แค่หนึ่งนาที ศักดิ์สิทธิ์มาก ให้เราท่านได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ท่านได้ทำได้ถูกต้อง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ การกราบหมอนก่อนนอน เป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายแนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอด สมัยยังเล็ก การกราบหมอนก่อนนอนจึงเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่ง และก็เป็นการกระทำง่ายๆ ที่ทำให้เราหลับสบาย โดยเฉพาะยามที่ต้องไปนอนต่างถิ่น การกราบหมอนแล้วเอ่ยขอเจ้าที่เจ้าทาง ให้ได้อาศัยอย่างสงบสุข ทำให้ชีวิตนักเดินทางที่ผ่านมาร่วม ยี่สิบ ปี ยังไม่เคยเห็นเหตุการณ์ร้ายแรง หรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลย การกราบหมอนนั้นพัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกัน จะสวดมนต์สั้นหรือสวดมนต์ยาวก็ได้ ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดี เพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งดีงาม ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวัน หมอน คนโบราณจัดว่าเป็นของสูง เพราะใช้หนุนหัวจนมีคำขู่เด็กๆที่เอาหมอนหนุนหัวไปลองนั่งว่า ก้น หรือคำโบราณใช้คำว่าตูดนั่นแหละค่ะ จะเป็นฝี ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรก และเมื่อนำเอาหมอนหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทาง เช่น ตา ปาก จมูก หู การกราบหมอนมีหลายแบบคือ กราบแบบไม่คิดอะไร ทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบ ปลกปลก สามทีก็จบแล้ว ซุกหัวนอนต่อ แบบนี้ไม่แนะนำนะคะ การกราบหมอนควรมีสติ อาจกราบแบบสามครั้งคือ เอ่ยคำว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธัง ภควันตังอภิวาเทมิ แล้วระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ให้คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้า แล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ให้คิดถึงพระสงฆ์ แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระ อิติปิโสแทน หรือเพิ่มก็ได้ หากกราบแบบครบแล้ว ต้องการกราบห้าครั้ง โดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหัง มาตาปิตุนัง วะปาเท วันทามิ สาทะรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่ห้า คือการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนกราบก็ได้ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่นกัน ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา และระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้คุณพระพุทธเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย คุ้มครอง ปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา มีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์โต แห่งวัดระฆัง จะมีบทสวดก่อนนอน เพิ่มขึ้น พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าประสบการณ์ การสวดแบบนี้ ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆ มาทำอันตรายใดๆได้ การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพ อ่อนน้อม ถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลาย การสวดมนต์นั้นต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่อีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็น และเราเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆ มีการเผยแพร่ออกมามากมายในรูปแบบต่างๆ ที่เห็นกันและได้ยินกันจนเคยชิน มากมาย จนกระทั่งในปัจจุบันการสวดมนต์เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กหรือวัยรุ่นก็หันมาสนใจในการสวดมนต์กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสวด สวดมนต์ก่อนนอน ด้วยบทสวดตามปกติ จนไปถึงคาถาชินบัญชร บทสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก และบทสวดอื่นๆอีกมากมาย แต่สำหรับบางคนที่กำลังเริ่มจะสวดมนต์ ยังไม่เคยทราบว่านอกจากการสวดมนต์นั้นได้สติได้จิตใจที่สงบสุขมาแล้ว สิ่งที่เราสวดมนต์นอกเหนือจากนั้นก็คืออานิสงส์ของการสวดมนต์หรือผลที่ได้รับจากการสวดมนต์ว่ามีอะไรอย่างไร บทสวดมนต์ก่อนนอนนับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ โดยที่ในแต่ละวันเราต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข ไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เมื่อกลับมาถึงบ้านเรา ต่างก็ต้องการเวลาพักผ่อน อยากนอนหลับสบาย เพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆ การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ทำให้กับเพื่อนมนุษย์หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิจิตใจเย็นลงจะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะสู้ไปกับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพในตัวเองอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันไปได้อย่างราบรื่น ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งปฏิบัติทุกวันก็ยิ่งส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้นค่ะ เริ่มต้นบทสวดมนต์ก่อนนอน กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สามครั้ง แล้วจึงเริ่มต้นกล่าวบทสวดตามปกติ บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ บทสวดมนต์สรรเสริญพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวสามจบ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทสวดมนต์แผ่เมตตาแก่ตนเอง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด จากนั้นนั่งคุกเข่ากราบพระรัตนตรัยสามครั้ง เป็นเสร็จพิธีไหว้ คาถาเสกหมอนก่อนนอน บุรพาจารย์ได้สอนไว้ว่า ก่อนนอนเวลาค่ำคืนทุกครั้ง ให้เสกหมอนด้วยคาถาว่า คะเตสิ คะเตสิ กิงการณา คะเตสิ อหังปิ ตังชานามิ ชานามิ กล่าวสามครั้ง แล้วใช้มือขวาตบหมอนเพียงเบาๆ สามครั้ง แล้วจึงนอน จะทำให้เกิดความรู้สึกตัว ก่อนที่จะมีภัยอันตรายเกิดขึ้น เช่น จะรู้สึกตัวตื่นก่อน ขณะที่มีขโมยขึ้นบ้าน เป็นต้น นอกเหนือจากการบูชาต่างๆแล้ว สมเด็จโต วัดระฆัง ยังได้สอนให้ไหว้ขอขมาเจ็ดครั้ง ก่อนนอนด้วย ซึ่งมีวัตถุประสงค์และอานิสงส์ดังต่อไปนี้ ไหว้ครั้งที่หนึ่ง เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่ทรงช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ให้กับเราปฏิบัติได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ไหว้ครั้งที่สอง เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอน ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสและนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่สาม เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวก ผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้า ในการช่วยนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง พร้อมน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อพระศาสนา เช่น บำรุงสงฆ์ น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรม เป็นต้น ไหว้ครั้งที่สี่ เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังมีชีวิตอยู่ การกราบไหว้ก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบไหว้ได้บุตรที่ดีในอนาคต อีกทั้งการงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบไหว้จะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้น้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำผิดต่อพ่อแม่อีก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ห้า เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมา พระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ ซึ่งล้วนมีบารมีในการปกปักรักษา บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้บ้านเมือง พึงกราบไหว้ก่อนนอน เพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษา สร้างสิริมงคลให้ชีวิต ขณะกราบพึงน้อมระลึก สำนึกในหน้าที่ที่ท่านเหล่านั้นต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่หก เพื่อกราบไหว้ บูชา ขอขมาครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่น เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย พึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไป ไหว้ครั้งที่เจ็ด เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และที่เป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ ให้น้อมระลึกในความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมก็มาก เพราะเคยทำผิดไว้มากตามกฎแห่งกรรม ให้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้ หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรม พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมทำร้ายใดๆอีก ตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีกต่อไป อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ได้แก่ หนึ่ง ทำให้เป็นที่รักของสัตว์โลกทั้งหลาย สอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เจ้านายเมตตา สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ สี่ จิตใจแจ่มใส มีสติ มีความมีเมตตา และอ่อนโยน ห้า สติปัญญาดี ไม่อับจนหนทาง หก เจ้ากรรมนายเวร ไม่อาฆาตพยาบาท เจ็ด เงินทองไหลมาเทมา แปด จิตเกิดสมาธิได้เร็ว ไม่มีมารมาทำให้ฟุ้งซ่าน เก้า ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา สิบ ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปลองดอง บทสวดมนต์ก่อนนอน เป็นบทสวดที่ก่อให้เกิดอานิสงส์กับผู้ที่สวด ทำให้จิตใจสงบ นอนหลับง่าย ตื่นมาสดชื่นเบิกบาน ดังนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนทุกๆคืน เป็นประจำ เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนควรยึดถือปฏิบัติ คำแนะนำก่อนจะสวด เริ่มการสวดมนต์ก่อนนอน เราจะต้องทำสมาธิและจิตใจให้แน่วแน่ จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ ไม่เอาใจไปตามสิ่งรบกวนรอบข้าง หรือถ้าหากใครไม่สามารถทำได้ อาจลองสวดมนต์ช้าๆ เป็นจังหวะ ให้ระลึกถึงองค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากปฏิบัติสำเร็จ และสวดเป็นประจำ สม่ำเสมอ ก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเป็นอย่างมากในทุกๆด้านค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ